สวัสดีสวัสดีจ้าโอ้เชยวะเอาใหม่ Hello มาดีนะทุกคนโอ้ยแม่งเชยกว่าเดิมอีกปะช่างมัน อยู่ในโหมดอะไรวะลืมชื่อ ดูแบบ Cabin Crew เป็นโหมดบริการบนเครื่องบินนะ โดยที่เราจะไม่รู้อะไรเลย แล้วเราต้องทำยังไง เลือก airline ตอนนี้มีเงินอยู่ 250 ทำอะไรไม่ได้เลย เราก็เริ่มต้นไปที่ ได้แค่นิวยอร์ก และเป็นโหมดที่ผมไม่เคยเล่นเลยอะจะไปเคยเล่นได้ไง เพิ่งเข้า เสร็จแล้วเราต้องทำอะไร NPC Pilot Crew เลือกพนักงานนะ ปราบ เราจะไปที่gate 4ก่อนอื่นเราก็ต้องเปลี่ยนชุดให้มันเข้ากับงานก่อนนี่ มีอยู่2ชุด เปลี่ยนดีเฮ้ย ว่าเปลี่ยนไม่ได้ <laughs> ตัวกู ไม่ไหว ไป the gate show on your boarding pass เราต้องไป gate 4จะได้โบยบิน ตัวใหญ่กว่าชาวบ้านเขาเลยเนี่ย Walk into jetway into your aircraft เราต้องไปตรงนี้ก่อน เข้า gate แล้วเพลงมันแบบว่า โคตรชิลอ้าวเพลงหาย ช่วงนี้ผมไม่ค่อยลงคลิปเพราะว่างานเยอะมาก อาจจะลงเป็นช่วงๆ กูต้องทำอะไรอ่ะออกมาแล้ว เช็คก่อนเช็คก่อน เล่นไม่เป็นนะผมเล่นไม่เป็น <laughs> กดค้างปิดประตู ตรวจพบผู้โดยสาร เครื่องบินเราระบุได้1 2 3อ้าว เราปฏิสัมพันธ์กับผู้โดยสารได้
Ladies and gentlemen, this is your captain for the flight deck.
มันไม่มีคนนั่ง
Welcome aboard the flight. We're expecting a smooth ride today, so the seatbelt sign should remain off for most of the flight.
Close all the open overhead bin หน้าที่ของเรา ก็คือ
Thanks for flying with us, and once again, welcome aboard.
บริการทุก ระดับประทับใจ นี่แหละ Close all the open overhead เราจะเอาเครื่องขึ้นนะฮะ มึงแม่งไม่ปิดกันวะ Prepare for departure มีที่นั่งไหม ที่นั่ง ใช่ไหม เราต้องออกแล้วไปดูเครื่องบิน กัปตันเราจะทำร่วงหรือเปล่า ดูหน้า ด้วยความมั่นใจ มึงยิ้มแบบนี้ตลอดไม่เมื่อยเหรอ มันไม่มีเพลงอะไรเลยใส่เพลงให้ไปใส่เพลง ตรงนี้มีหน้าจอ เช็คความเรียบร้อย เป็นโหมดที่แปลกใหม่นะครับ ปกติเราจะได้เป็นคนขับ ส่วนมาก แต่เราจะได้เป็นพนักงาน ไล่บี้ลูกค้าอ่านอะไรวะเนี่ย ข่าวจั๊วะเหรอเครื่องบินเราเล็กมาก มีของแบบนี้แปลว่ามีแน่นอน มีอุบัติเหตุแน่นอน <laughs> ดูทรง ทุกอย่างต้องเรียบร้อย รู้สึกว่ามันหมุนนะผมนั่งอ่ะ The plane is clear for take off.
Flight attendants, please be seated for takeoff.
It's time to depart มา Please be seated.
นั่งฮะ อยู่นิ่งๆอ่ะ เราขึ้นเครื่องบินเราก็ต้องนิ่งๆแบบนี้แหละฮะ ไม่งั้นจะสั่นไหวและหวั่นไหวได้ เราจะไปที่นิวยอร์กซิตี้แต่จะถึงหรือเปล่านั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง
This is your captain from the flight deck. We have reached our cruising altitude. The flight attendants should start their in-flight service shortly.
เสร็จแล้วเราต้องบริการมึงขิวอะไรขนาดนั้นวะ
Sit back, relax, and enjoy the flight.
กด Z ให้หนมเลข2เอาไงกิฟไม่ซื้อเห รอ
Ladies and gentlemen, this is your captain from the flight deck. It looks like we're going to experience some light turbulence for the next couple of minutes.
Coffee
At this time, please ensure your seatbelt is safely fastened.
I'm okay I'm fine thank you
Thank you.
Thank you nice job you finish sir
This is your captain from the flight deck. We have started our initial flight and we'll be landing soon.
ได้เวลา เก็บขยะ นะฮะ
Thanks for flying with us, and we hope to see you again soon.
Click the trash icon เราทำไงต่อ กด แดกกันเยอะ ขยะเยอะ ตามเก็บครับ ตามเก็บ หน้าที่ของพนักงานโดยสาร เราใกล้จะ landing landing you are the ready for landing เว้ยเครื่องบินลำอื่น ถ้าเข็มขัดด้วยนะคะเครื่องบินด้วยนะคะลำนี้ลำใหญ่มาก อยากได้ลำแบบนี้ ของเราเหมือนเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว มันดูบริการได้น้อย คนไม่ค่อยอยากจะขึ้น แต่มันน่าจะเร็ว หรือเปล่า ไม่รู้ Landing เรียบร้อย The jetway attach one is fully เราต้องมาดูดนะดูด เปิดประตู คุณที่ใช้บริการ ขอบคุณที่ใช้บริการเราจะได้ใช้บริการอีก ผมครับผมครับผมครับ โอเค Quality 1.6 ดาวเต็ม 5 Service 2.4 แล้ว Safety เราปลอดภัยมาก เรียบร้อยฮะ จบไปแล้ว1 flight ยินดีด้วย flight แรก flight แรกผ่านไปแล้ว อุ้ยแล้วมันเปลี่ยนสนามบินด้วยว่ะ อุ้ยทำดีทำดี พอเปลี่ยนปุ๊บกูก็หลง เป็นไงล่ะ ไปไหนต่อ มีสภาพอากาศบอกนะฮะ 15 องศา so many plane to watch มานั่งดูเครื่องบิน โอเค เรามาถึงบอกว่าเราสามารถพักได้ที่ hotel มีอะไรมา Request a room check out goodbye How many room we are regular premium เราเอาแค่ห้องธรรมดาก็พอ What you say room number 104 Have a great day 104แปลว่า เราไปเช็คสภาพห้องก่อนนะ แล้วเราทำอะไรได้มั่งอะนั่ง นอน เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนมีปุ่ม ปิดม่าน แล้วก็ เปิดม่าน ดูเครื่อง landing มีห้องน้ำ ที่ เอาไว้ทำไม <laughs> เอาไว้ทำไม นี่นอน sleep หน้าก็ประมาณนี้แหละ ทำงาน ทำงาน เราไป take flight หนึ่งเนี่ย เรียนรู้จากสิ่งเดิม รอบนี้เราจะทำให้คุณภาพมันดีขึ้น 1,000 Skybux เรามีอยู่ 430 เครื่องบินใหญ่ๆนี่แปลว่าเราจะได้ ตังค์เยอะมาก แล้วก็มีขนมให้เลือกหลากหลาย พวกนี้เป็นของ basic Flight Event Flight Event คืออะไร เพราะว่า Content Creator Rock มี Walker มา Flight Number 9952 นะไป Find the gate show on your boarding pass Click the plane icon if you start to fly ถ้าหาไม่เจอให้นำทางได้นะ นี่ ทำดี ทำดี <coughs> เอาละกัปตัน
Hello, ladies and gentlemen. This is your captain for the flight deck.
Prepare the galley pick up
Welcome aboard the flight. We're expecting a smooth ride today, so the seatbelt sign should remain off for most of the flight.
ปิด ตัวนะ
Thanks for flying with us, and once again, welcome aboard.
เสียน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  เรามีประสบการณ์จากไฟแรกนะ ว้าว this gonna be a play สีค่าเข็มขัดด้วย เก้แล้วก็ยาพิง เตรียมตัวเตรียมใจ Take off ไป let's go ไปดูเครื่อง take off กันดีกว่า เอารถหาย อุ้ยวับ
The flight attendants should start their in-flight service shortly.
ได้เวลาเสิร์ฟ อาหารแล้วไอ้นั่นก็เข้าห้องน้ำโดย
Sit back, relax, and enjoy the flight.
เร็ว นะ โคคาโคล่า โคคาโคล่า แล้วก็แครกเกอร์
Ladies and gentlemen, this is your captain from the flight deck.
กินโค้ก
It looks like we're going to experience some light turbulence for the next couple of minutes.
โค้กไป นี่ อะไรอ่ะ
At this time, please ensure your seatbelt is safely fastened.
ถั่ว น้ำเปล่าใช่ไหมน้ำ เปล่า
Thank you.
บล็อกเกอร์ต้องน้ำเปล่า เสร็จแล้ว
This is your captain from the flight deck.
I have people go with a hand to see
We have started our initial descent and we'll be landing soon. Thanks for flying with us, and we hope to see you again soon.
เป็นของที่ทุกคนต้องดื่มนะ นี่คืออะไร เก็บขยะ เก็บขยะ รอบนี้ผู้โดยสารน้อย
Flight attendants, please prepare the cabin for arrival.
ใกล้ถึงแล้ว ก็คือความไวของไอ้นี่ก็คือขึ้นอยู่กับสจวตนะ ว่าจะเก็บของได้นานแค่ไหน landing นะ landing โอ้ย ดู landing เดี๋ยว ค่อยๆลดหลั่นลดหลั่น landing ขอนิ่มๆนะกัปตัน เดี๋ยวสั่นสะเทือนแล้วหวั่นไหว เดี๋ยวจะอ้วกแตก ว่าเบรกเอียดเบรกเอียด สภาพข้างในก็คือไม่รู้อะไรเลยนะฮะ เมื่ออยู่ในห้องมืด ได้เวลาเปิดประตู และให้ทุกคน ออกใช่ไหม พี่คนดัง รอครับ รอเชื่อมแล้วตัว เดี๋ยวผมต้องไปเปลี่ยนตัวแล้วดูตัวไปเบลเลอร์เลยแต่งตัวใหม่ ผมครับ ผมที่ใช้บริการครับ ผมครับ ผมครับ ไว้สวย ไว้สวย ผมครับ กล้องหนักนะ เราก็ไล่เปิด ไล่เปิด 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 เยี่ยม เราจะได้379 Skybux นะ ก็จบกับงานของเรา กลับมาสถานีเดิม สถานีสรุปสนามบินเขาเรียกว่าอะไร สถานีไหม ไม่รู้ช่างมัน หาคำตอบไม่ได้ โอเคนะ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อน ไม่ได้อัดอะไรเยอะ อาจจะดูเซ็งๆ อุ้ยคนเยอะจัง ก็ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ลงอะไรนะ ไม่รู้จะอัดอะไรลง แต่ก็จะ ไม่เว้นสัปดาห์ เจอกันคลิปต่อไป ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์หรือว่ากดซับ ไว้ก็ดีนะฮะ เจอกันพันหน้า ขอบคุณทุกคนที่ ดูนะฮะ เจอกัน บายจ้า อุ๊ย หันเลย